ได้ตอนนี้ก็คือทางด้านของอเมริกาเนี่ยก็คือได้หยุดการ shutdown แล้วนะครับ และหลายคนจะมีคำถามเหมือนกันว่า เออในเมื่อมันหยุด shutdown เศรษฐกิจก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวใช่หรือไม่ ถ้าเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวราคาทองคำต้องลงต่อใช่หรือไม่เออ คนทั่วไปจะคิดอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรามองให้ลึกนะครับมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ ทุกคนจะพอเห็นเหตุผลว่าทำไมทองคำถึงขึ้น เพราะอะไรครับเพราะในช่วงที่เกิดการ shutdown เนี่ยมันมีมันมีส่วนในที่ทำให้สภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะครับพอสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยทางด้านของเฟดครับหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เองนะครับก็จะมีการวางแผน จากที่เคยตั้งใจว่าจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยอีกแล้วในปีนี้นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างสูงอยู่ที่จะบอกว่าจะลดเดือนธันวาแล้วก็บอกว่าอาจจะคงไว้ก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับนักลงทุนก็ยังคงเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าการทำ คิว อี หรือว่าการพิมพ์เงินออกมารอบนี้บวกกับการที่ยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ย นั่นแสดงว่าน่าจะเป็นการที่เฟดนะครับมองเห็นในเรื่องของสภาพคล่องที่ขาดหายไปหรือสภาวะถดถอยของเศรษฐกิจในอเมริกาณปัจจุบัน พูดง่ายๆครับเมื่อเศรษฐกิจมันถดถอยอยู่แล้วเราจะฟื้นเศรษฐกิจยังไงอะ ถ้าไม่มีการทำ คิว อี หรือว่ามีการพิมพ์เงินออกมา และเมื่อพิมพ์เงินออกมาครับเกิดสภาวะว่าเกิดสภาวะเงินเฟ้อจัดๆขึ้นมานะครับ ในปีหน้านะครับยังไงยังไงทางด้านของเฟดก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก เพราะอะไรครับเพื่อเป็นการกดในส่วนของเงินเงินเฟ้อให้อยู่ในสภาวะ ที่รับได้หรือรับ